รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
GT Mania.
คุณไม่ต้องตกใจนะครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ GT Mania สวัสดีครับ ผมอัศรา และนี่คือรายการสีสัน 25 น ชุด GT Mania ปฏิวัติยานยนต์ครับ
GT Focus.
สำหรับเจ้า Rapide คันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับในเมืองไทยเนี่ยพูดได้เลยว่ามีไม่ถึง 6 คันนะครับสำหรับเจ้า Rapide คันนี้
Beat them.
Hit that shit. Yeah, man. Here we go. Oh, I'ma take that bottle and back to the flow. That chick just asked for more. She wanna get slow. Girl, what you waiting for? Oh, dang, look what it do. I'm a star girl, ain't getting close to you. Wanna see me? Here's what you should do. Buy a seat.
อะไรของแกเนี่ย
Yeah, that's true. Oh.
ยนตรกรรมที่ผสมผสานความปราดเปรียวและความหรูหรา สะท้อนให้เห็นถึงการออกแบบอย่างลงตัวและสุขุม ส่งผลให้ Aston Martin Rapide คันนี้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสุดยอดซูเปอร์สปอร์ตซีดานในอันดับต้นๆของโลกครับ
Rapide มากับตัวถัง 4 ประตูมาดสปอร์ต เหมาะกับท่านชายที่รักการซิ่ง แต่ต้องการตอบสนองความเป็นครอบครัวได้อีกด้วย มันมาพร้อมกับความเท่กับประตูที่เปิดเฉียงขึ้นในลักษณะที่เรียกกันว่าปีกหงส์หรือ Swan Wing ขณะที่ตัวรถได้รับการพัฒนาบนพื้นฐานตัวถังแบบ Vertical Horizontal ของ Aston Martin ซึ่งกลายเป็นพื้นตัวถังสารพัดประโยชน์ เพราะใช้ในการผลิตรถสปอร์ตตั้งแต่รุ่นเล็กอย่าง V8 Vantage จนไปถึงรุ่นใหญ่ๆอย่าง DB9 หรือ DBS แทบทั้งนั้น
มุมมองการออกแบบทุกมิติของ Rapide ยังคงความสวยและสปอร์ตตามแบบฉบับของ Aston Martin ไว้ทุกกระเบียดนิ้ว เพื่อให้สมกับเป็นแบรนด์คู่ใจของเจมส์ บอนด์
การดีไซน์รอบคันทั้งด้านหน้าและด้านท้ายของเจ้า Rapide สืบทอดเชื้อสายพันธุกรรมมาจากรุ่นพี่อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟด้านหน้าที่เพิ่มความทันสมัยด้วยการฝังหลอด daylight กระจังหน้าลายซี่ตารางรวมไปถึงโคมไฟท้ายเอกลักษณ์เฉพาะที่เห็นได้อย่างเด่นชัดใน Aston Martin เท่านั้นครับ แต่มีการยืดความยาวออกไปเพิ่มประตูและเบาะนั่งตอน 2 เพื่อการนั่งโดยสารของสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนฝูงครับ แต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของรายการ GT MANIA แล้ว มันสอบไม่ผ่านครับ แล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์ความเป็นสปอร์ตอย่างชัดเจน เพราะมันมีส่วนผสมของความเป็นรถซีดาน 4 ประตูอยู่นั่นเองครับ
จากรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์ 2 ประตู สู่ character ใหม่ที่มีความเป็นสปอร์ต luxury car 4 ประตู ที่ยังแฝงไว้ซึ่งความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย แต่ภายในยังคงความหรูหราไว้ครับ
ภายในสุดแพรวพราวทั้งคอนโซลและแผงแดชบอร์ด ซึ่งมีปุ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอย่างครบครันครับ เบาะนั่งทั้ง 4 เป็นทรงกระชับลำตัวไม่อึดอัด ด้านหลังของเบาะคู่หน้าเพิ่มความพิเศษด้วยจอมอนิเตอร์ เพื่อความบันเทิงสำหรับผู้ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งเบาะด้านหลัง ซึ่งน่าจะเหมาะสำหรับสมาชิกตัวน้อยในครอบครัวอันเนื่องมาจากมีพื้นที่จำนวนจำกัด ส่วนห้องเก็บของในสัมภาระทางด้านท้ายนั้นก็มีพื้นที่ใช้สอยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้ากดปุ่มระบบไฟฟ้าเพื่อปรับเบาะหลังลงคราวนี้แล้วล่ะครับ คุณก็สามารถเพิ่มพื้นที่กว้าง เรียกกันว่าบรรทุกถุงกอล์ฟได้อีกมากมายหลายถุงเลยทีเดียวล่ะครับ
และช่วงหน้าพลาดไม่ได้ต้องไปลองกันครับ กับคันนี้
Aston Martin Rapide ซึ่งเป็นรถซุปเปอร์คาร์คู่ใจของเจมส์ บอนด์ในหลายภาค